เจ็ดสิบเก้า ฮือฮือฮือท่าท่านออสติน เออตายแล้วจริงหรือนี่ ก็รู้ดี ว่าเขาเป็นคนจิตใจดี เขายังเคยพูดกับข้าว่าเราเราโตขึ้นอีกหน่อย ต้องได้พากันไปท่องโลกภายนอกด้วยกันนะ ยูเลกา ท่านออสติน มันเป็นฝีมือของยาตูจริงๆใช่ไหม อืม เอิร์ธพูดเองจากปาก ยาตูเป็นราชาหมาป่าไปแล้ว ทำไมยังต้องทำเช่นนี้อีก จริงด้วย ที่จริงยาตูเอาลูกหลานของเผ่าหมาป่า ส่งมอบให้สภาเวนไพไว้เพื่อเป็นตัวอย่างทดลอง นี่เป็นการทำลายอนาคตของเผ่าหมาป่าโดยสิ้นเชิง ใช่ ไอ้สารเลวนั่นไม่คู่ควรกับคำว่าราชาหมาป่าเลยจริงๆ ท่านออสตินต่างหากที่เป็นราชาหมาป่าตัวจริง พวกเราจำเป็นต้องกลับไป ฆ่ายาตูซะ มีเพียงท่านออสตินเท่านั้นที่สามารถปกป้องเผ่าหมาป่าได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยเหลือพวกเด็กๆเผ่าหมาป่าของพวกเราออกมาเสียก่อน รอจนกว่าอินโนพบตำแหน่งของบังเกอร์ข้าจะลงมือทันที พวกเราก็ไปด้วย พวกเราต้องไปด้วย ไม่ได้ ข้าเคยปลักมือกับอาวุโสสภามาก่อน พวกเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ พวกเจ้าไม่คู่ควร และไม่ใช่คู่มือต่อสู้ของพวกเขา อย่าต้องมาล้มเจ็บหรือตายโดยไม่จำเป็นเลย เข้าไปคนเดียวก็พอแล้ว แต่พวกเราไม่สามารถทนดูท่านออสตินไปเสี่ยงอันตรายคนเดียวได้หรอก ถูกต้อง ท่านออสติน ท่านเป็นทายาทของราชาหมาป่าและเป็นผู้นำของพวกเรา ท่านจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ถ้าจะไปในที่อันตรายคนเดียว ข้าไม่ยอมเด็ดขาด เช่นนั้น เอาอย่างนี้เถอะ ข้าจะพาเบรกไปด้วย พวกเจ้าที่เหลือทำหน้าที่อย่างอื่น ข้าต้องการให้พวกเจ้าเตรียมตัวค่อยๆแซบซึมกลับไปซ่อนตัวในกลุ่มหมาป่า รอให้ข้ากลับไป ร่วมมือตีคาบล้มล้างการปกครองของยาตู แต่ว่าคนของพวกเรามากขนาดนี้ ถึงแม้สามารถซ่อนตัวได้ แต่ก็ง่ายที่จะถูกค้นพบโดยยาตู ใช่แล้ว มนุษย์หมาป่าเชี่ยวชาญในการติดตามร่องรอยของผู้อื่นเป็นที่สุด วางใจเถอะ ข้าได้เตรียมการไว้แล้ว ดินแดนอีโนอยู่ถัดจากดินแดนนอร์เวย์ และขอบแดนของดินแดนนอร์เวย์ก็คือดินแดนมนุษย์หมาป่าของพวกเรานั่นเอง ตอนนี้ตระกูลนอตเวย์ได้รวมกับดินแดนอิโน่แล้ว ถึงตอนนี้แล้วก็ถือว่าปลอดภัยเป็นอย่างมาก ดินแดนนอร์เวย์ อีกทั้งอิทธิพลของหมาป่ายังแทรกซึมมาไม่ได้ไม่ถึงด้วย เหตุนี้จะไม่พบร่องรอยของพวกเจ้า ภายใต้ชื่ออิโน่เป็นภัยที่เหลือก็ไม่กล้าต่อกรกับพวกเราในอาณาเขตของเขาแล้ว พวกเจ้าสามารถผ่านอาณาเขตของตระกูลน็อกเวย์ได้โดยตรง และค่อยแทรกตัวเข้าไปในเผ่าหมาป่าอย่างเงียบๆ ฮะ ท่านออสติน ท่านวางแผนทั้งหมดนี้ไว้อย่างดีตั้งนานแล้วสินะ ดังนั้นท่านจึงช่วยอิโน่ยึดดินแดนน็อกเวนมา สำหรับที่นี่ของอิโน่ จริงๆแล้วไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยในระยะยาวสำหรับเผ่าหมาป่าของพวกเรา ในที่สุดพวกเราต้องจากไป เดิมทีข้าคิดจะรอไปอีกสักหน่อย ให้พวกเจ้าได้พักฟื้นอีกสักระยะหนึ่ง แต่ตอนนี้พอนึกถึงหมู่คนที่ถูกยาตูส่งไปสภาเหล่านั้น ข้าก็อดใจรอไม่ไหวแล้ว ท่านออสตินวางใจเถอะ พวกเราจะต้องชนะยาตูและกอบกู้อำนาจที่ถูกควบคุมโดยพวกมันกลับมาได้อย่างแน่นอน ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น จริงสิ ถึงเวลาต้องกลับบ้าน พวกเจ้าอย่าลืมพาเอิร์ธไปพร้อมกับทุกคนด้วยนะ ครับ นายท่าน เจ้าชายอิโน่ตกลงจะยอมปล่อยพวกเราเหรอ ยอมสิ นายท่าน ข้าหมายความว่าเจ้าชายอิโน่จะยอมปล่อยพวกเราไปพร้อมกับท่านไหม เบรก เจ้าคิดจะพูดอะไร ท่านออสติน ท่านเป็นทายาทของราชาหมาป่า หลังจากฆ่ายาตูได้แล้ว ท่านก็ต้องกลายเป็นราชาผู้นำกลุ่มหมาป่า แต่ข้า แต่เจ้าชายอิโน่เป็นเจ้าแห่งเวนพาย พวกท่านถูกลิขิตให้ต้องจากกัน ข้ารู้แล้ว ท่านออสติน ท่านออสติน อภัยด้วยที่ข้าก้าวก่าย ท่านไม่อยากจากเจ้าชายอินโน่ใช่หรือไม่ ข้ารู้สึกได้ว่าท่านกำลังเรื่องลังเลเรื่องของเจ้าชายอินโน่ ไม่เช่นนั้นด้วยกำลังของท่าน พันธสัญญาทาสรับใช้บนตัวท่าน ท่านคงยกเลิกได้เองไปนานแล้ว